วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของ The Chosen One กันนะฮะ ซึ่งผมจะพูดประวัติคร่าวๆของประวัติของ Chosen One ก่อนนะฮะ Chosen One เขาเคยเป็นเพื่อนกับ Dark Lord มาก่อน แล้วเขาก็แยกทางกัน แล้ว The Dark Lord ก็ไปเจออะไรเข้า แล้ว Dark Lord ก็จะสนใจ ทำให้ Dark Lord แยกทางกับ Chosen One และเขาเป็นศัตรูกันทันที โอเค เดี๋ยวมาประวัติเพื่อนเขาเลยนะฮะ ซึ่งประวัติของเขาจะมีแค่ Dark Lord คนเดียวนะ ผมไม่รู้ว่ามีใครอีกหรือเปล่านะ แล้วก็ friend new นะฮะ แบบเพื่อนใหม่นะฮะ เพื่อนใหม่ก็จะมี Orange หรือ The Season Coming นะฮะ ก็ Red แล้วก็ Blue แล้วก็ Green นะฮะ นี่คือเพื่อนใหม่ของพวกเขานะฮะ ถ้ามีอะไรต่อผมก็จะเล่าอีกนะฮะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย